ช่วงนิทานธรรมกับท่านววชิรเมธี สนับสนุนโดยบริษัทไทยอโกรเอเนยีจำกัดมหาชน ผู้ผลิตเอทานอล พลังงานสะอาดเพื่อคนไทย
พระอาจารย์ครับ อันได้การบ้านให้หาคำว่าการมองโลกในแง่ดีใช่ไหมครับ แต่หาไม่เจออ่ะ อันเลยมาหาพระอาจารย์เนี่ยครับ แล้วการมองโลกในแง่ดีแปลว่าอะไรครับ
ท่านพุทธทาสภิกขุเนี่ยสอนเรื่องการมองโลกในแง่ดี ท่านเขียนเป็นบทกวีเอาไว้นะลูก ท่านบอกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง เนี่ยก็คือคนเราเนี่ยนะลูกนะ มันก็มีทั้งดีและชั่วในตัวของเราใช่ไหม พระอาจารย์ขอเล่าตัวอย่างนะ ที่สวนโมกขพลาราม ซึ่งเป็นวัดของท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ย มีพระอยู่เยอะแยะมากมาย มีอยู่วันหนึ่ง มีพระเนี่ยเข้าชื่อกันมาเสนอท่านพุทธทาส มีพระอยู่รูปหนึ่ง ไม่ทำอะไรเลย นอนก็ตื่นสาย ขอให้ท่านพุทธทาสเนี่ยไล่พระรูปนี้ออกจากวัด ท่านก็เลยเรียกพระรูปนั้นมาถามว่า นี่เธอ เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขียนจดหมายมาหาฉัน บอกว่าเธอเนี่ยเป็นพระที่ขี้เกียจมาก ตื่นก็สายบาตรก็ไม่บิณฑ ตกลงเนี่ยเธอมีอะไรดีๆบ้างไหม พระรูปนั้นก็เลยเล่าว่า หลวงพ่อครับ ผมตื่นตีสามทุกวัน เอ้า ตื่นแล้วเธอทำอะไร พระรูปนั้นก็บอกว่า ผมตื่นตีสามแล้วผมก็ไปเคาะระฆัง ให้พระทั้งวัดลุกไปสวดมนต์ครับหลวงพ่อ แล้วตัวเธอไปไหน ผมเคาะระฆังเสร็จผมก็ไปหลับต่อครับ ท่านก็บอก อืม มันก็ยังมีแง่ดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องให้ออกวัด เก็บพระรูปนี้ไว้ ให้เคาะระฆังต่อไป เพราะท่านมองคนในแง่ดี พระรูปนี้ก็เลยยังเป็นพระที่มีประโยชน์อยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเรามองคน ถ้าเรามองแต่ด้านดี เราก็จะเห็นว่ามีคนดีๆให้เราคบเยอะ แต่ถ้าเรามองแต่ด้านที่แย่ๆ ในโลกนี้ไม่มีใครให้เราคบเลย แล้วเราก็จะหลงตัวเองว่าเราดีอยู่คนเดียว เห็นไหมลูก ฉะนั้นหัดมองคนในด้านดีบ้างนะลูกนะ
ครับ อันเข้าใจแล้วครับ การมองโลกในแง่ดีแปลว่าอะไรครับ งั้นขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะครับ